นี่ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เพยๆค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับค่ะ เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆค่ะทุกท่านอีกแล้ว กับผลิตภัณฑ์ดีๆฮานะนั่นเองค่ะ ซึ่งฮานะเนี่ยนะคะ เป็นในเรื่องของเคล็ดลับค่ะ ที่เพื่อนๆมีหน้าอกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงหน้าอกกระชับด้วย แล้วก็รวมไปถึงหน้าท้องค่ะที่แบนราบ แล้วก็มาพร้อมกับในเรื่องของผิวพรรณค่ะที่ขาวสว่างกระจ่างใสอมชมพูด้วย หรือว่าสำหรับท่านไหนเนี่ยนะคะที่มีปัญหาค่ะเกี่ยวกับการปวดท้องประจำเดือนบอกลาไปได้เลยเหมือนเพยๆนั่นเองนะคะ เพราะว่ารับประทานไปแล้วเนี่ยนะคะ ทุกๆเช้าเลยวันละ 1-2 แคปซูลค่ะ บอกลาปัญหาเหล่านี้ได้อย่างแน่นอนเลย ไม่มีอาการข้างเคียงด้วย เพราะว่าเป็นในเรื่องของสารสกัดค่ะ จากธรรมชาติแท้ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรับประทานไปแล้วเนี่ย นอกจากมีหน้าอกที่ใหญ่แบบนี้กระชับแบบนี้แล้ว ผิวพรรณที่ขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นรับประทานไปแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะในเรื่องของผลข้างเคียงอย่างแน่นอน ใครสนใจแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้ค่ะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆ ผลิตภัณฑ์ฮานะนั่นเองค่ะ